มื้อนี้ก็บ่ได้คิดอยากป่นปลาทูเท่าใดดอกจ้ะ แต่ว่าไปตลาดมาก็บ่รู้ว่าจะซื้ออิหยังมานะย่างอ้อมตลาดอยู่ก็ได้ปลาทูคือเก่านั่นล่ะจ้ะ
จ้ะ
เพราะว่าลุงเพิ่นบ่กินหมูเพิ่นบ่กินไก่หลักๆแล้วก็คือปลาก็เลยได้ปลาทูมาคือเก่านั่นล่ะจ้ะ
หลัก ก็เลย
ได้มาแล้วก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดอิหยังกินเด้ ทอดก็บ่ค่อยอยาก สรุปแล้วก็เอามาป่นคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ป่นแบบน้ำก็บ่ค่อยมัก ก็เลยต้องเฮ็ดป่นแบบแห้งที่เคยเฮ็ดให้ลุงอันกินประจำ วัตถุดิบเฮาก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็มีบักพริกที่บ่ต้องซื้อมาจากตลาดเนาะ ขั้นตอนการเฮ็ดป่นแห้งก็ง่ายๆจ้ะ เฮาก็เก็บบักพริกมาแล้วเฮาก็เอามาจี่นะจ้ะ ช่วงที่จี่พริกเฮาก็ย่างปลาทูไปนำ เผาหอมแดงไว้ใต้ล่างเตาพอ พอทุกอย่างสุกพร้อมกันก็มาเตรียมเฮ็ดเลยจ้า อีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเข้าไปมื้อนี้ก็คือจะทอดไข่จ้ะ บ่ต้องเอิ้นว่าเป็นเมนูเด้อค่ะ อันนี้ทอดไข่กินแกล้มกับป่นแห้งซื่อๆ ไข่ที่ได้มาก็เป็นไข่เป็ดมาจากตลาดคือเก่านั่นล่ะค่ะ ป้าแตงว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่นี่ ไข่เป็ดมันจะแซ่บกว่า แฮ่งเอามาต้มเป็นต้มแบบเป็นไข่ยางบักตูมนั่นแฮ่งแซ่บหลายนะจ๊ะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะเด้อ พอตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนแล้วนะจ๊ะ ป้าแตงก็จะทุบกระเทียมลงไปในน้ำมันพร้อมเด้ พอรู้สึกว่าใส่กระเทียมลงไปมันหอมนะคะ เจียวไข่สุกแล้วป้าแตงก็จะไปเฮ็ดป่นแห้งต่อเลยจ้า ปลาทูย่างก็พร้อมแล้ว บักพริกจี่ก็พร้อมแล้ว หอมเผาก็พร้อมแล้วจ้ะ ก็ขั้นตอนก็นี่เลยจ้ะ ก็ตำบักพริกก่อนเด้อค่ะเด้อ ตำพริกให้ละเอียดค่ะ ใส่หอมที่เราเผาลงไปนำ ตำเข้ากันให้ดีจ้ะ พอตำเข้ากันดีแล้วนะจ้ะ ก็มาแกะปลาทูใส่ ปลาทูก็อย่าลืมแกะก้างนำเด้อจ้า ช่วงแกะปลาทูนี่ก็ระวังแหน่จักหน่อยค่ะ ต้องเบิ่งก้างให้ดีๆนำเด้ หลังจากนั้นก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ช่วงที่ป้าแตงกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ ลุงอันเพิ่นก็ไปเอาหญ้าขึ้นจากสาเนาะจ้ะ หญ้าอยู่ในสาก็หลายแฮงจ้ะ ต้องเอา ต้องเอาออกนะคะ บ่ซั้นมันจะรก ที่เลือกเอาออกช่วงนี้ก็เพราะว่าน้ำอยู่ในสามันยังเต็มสาอยู่ค่ะ มันเอาขึ้นง่ายกว่ากัน ลุงเพิ่นก็ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะขึ้นมากินข้าว กลับมาป่นแห้งของเฮาคือเก่าจ้ะ ตำทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ป้าแตงก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ ก็จะมีน้ำปลานิดหน่อย ใส่หลายบ่ได้ค่ะ เพราะเราบ่รู้ว่าปลาทูมันเค็มหรือบ่เค็ม แล้วก็เติมผงนัวลงไปอีกจักหน่อยจ้ะ เติมปลาร้าลงไปนำนิดนึง แล้วก็ตำให้เข้ากันคือเก่านั่นแหละจ้ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ซิมรสเบิ่งว่าถูกใจเราหรือยังนะคะ อันนี้ของป้าแตงลองซิมแล้วนะจ๊ะ ก็ถูกใจเจ้าของแล้วก็พอแล้วจ้ะ
จ้องไปจ้องไปจ้องแล้วกินเฮาแต่เขาไม่จ้องตาเฮาเด้
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ กะหล่ำ
เบิ่งตาแม่เบิ่งตาจะเบิ่งน้ำกิน
เฮ็ดเสร็จพอดีลุงอันเพิ่นก็ขึ้นมาจากหื้อสานะจ๊ะ พอขึ้นมาปุ๊บเราก็มาคุยกับหมาเราก่อนนั่นล่ะ <laughs> อยู่นำหมาหลายตัวเนาะจ้ะ ก็คุยกันนิดนึงก่อน ส่วนป้าแตงนั่นเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเอาของไปเก็บไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกินข้าวเลยจ้า